สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องทิปปี้ Channel นะคะ มื้อนี้ทิปสิพามากินบักทุเรียนจ้า มายั่วๆบักทุเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ถ้าอยากกินก็ไปหาซื้อกินเด้อจ้า <laughs> พอดีเอื้อยมันส่งมาให้จ้ะ อยู่จันทบุรีพูบักใหญ่เลย นี่เลยค่ะยั่วๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อมากินนะจ้า เดี๋ยวใกล้สิเข้าเทศกาลบักทุเรียนน่ะนะคะ อันนี้ถ้าซื้อที่บ่แน่ใจว่าตอนนี้กิโลละจักบาทเนาะ ก็ลองไปหาเบิ่งนะคะ เออ ลองไปหาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็หลังจากที่ทิพย์กินแล้วเนาะ นี่ทิพย์กินไปแล้ว
ว้าว
สองเม็ดนะคะ สิกินอีกก็จักสิว่าจั่งใดก็เลยมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งจ้ะ รสชาติเป็นแนวใด อ่ะ เดี๋ยวสิให้ นี่ นี่จ้ะ ทุเรียนยั่วๆแซ่บๆค่ะมื้อนี้ อย่าลืมพากันไปหาซื้อกินเด้อจ้า กรอบนอกนุ่มในว่าซั่น เพิ่นว่าแซ่บหอมชื่นใจค่ะ คนมักกินทุเรียนก็สิจั่งซี้แหล้วเนาะค่ะ เออ ทิพย์เนี่ยแหละเป็นคนมักกินทุเรียน มักหลายค่ะ เอาไปปลูกก็บ่เกิดจักเทื่อ <laughs> ไปปลูกอยู่ร้อยเอ็ดบ่เห็นเกิดจักเทื่อเลย ไผมีไอเดียดีๆนะคะ แชร์ประสบการณ์แนะนำทิพย์ได้เลยจ้ะ หรือเป็นเพราะว่าดินที่แถวบ้านที่ปลูกมันสำปะหลังกันมั้งค่ะ ก็เลยบ่ค่อยเกิดกันเนาะ ไผมีไอเดียก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ทิพย์ได้เลยจ้ะ เพื่อที่จะเอาไปปลูกอีกเทื่อนึงนะคะ เพื่อมันเกิดเนาะ มักกินก็อยากปลูกไว้คือกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเลย เพื่อมันสิชื่นใจเนาะ เวลาเราแบบกลับบ้านจั่งซี้นะคะ ได้เห็นบักทุเรียนที่เจ้าของปลูกแล้วมันเกิดจั่งซี้ค่ะ มาจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวซิมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วกัน อืม ดัดแขวกินหยังก็ลำบากจักหน่อยค่ะ ต้องไปไฟเหล็กข้างล่างเลย เลื่อนซะเกินเพราะว่าโรคโควิดนะคะ เขาเจ้าก็ปิดกันเนาะ อืม เราก็ต้องรอให้มัน รอให้เพิ่นเปิดก่อนนะคะ จ้ะ มาค่ะ ยั่วๆค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ซื้อ ถ้าซื้อนี่ก็น่าสิหลายบาทอยู่ค่ะ นี่จ้ะ พูใหญ่ใหญ่ ใหญ่ค่ะใหญ่ อย่าลืมพากันไปหาซื้อกินนะจ๊ะ หอมค่ะ กำลังดีจ้ะส่ำนี้ที่ว่ากำลังดีเนาะ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้นะสิ หมอนทองค่ะ อันนี้ เม็ดกะ เม็ดนิดเดียวนึงนี่แหละค่ะ อยู่ข้างใน แต่ว่าเนื้อนี่หลายแฮงค่ะ เนื้อหลายอีหลี ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทิพย์นำเลยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกนะคะ อย่าลืมพากันไปหาซื้อกินนะจ้า ช่วงเนี้ย แซ่บๆเลยจ้า บ๊ายบาย ไปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย